คือเก่าเหมือนเดิมจ้ะพี่น้อง ฟ้าฮ้องตึมตึมมา ป๊อกแป๊กมา 3 เม็ดแล้วก็ไป บ้านอ้อมแอ้มเขาเจ้าตกทุกปีจ้าพี่น้อง บ้านแม่ลำไพ บ้านดุนเล่าไซทองนี่ ตำบลจำปี อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรนี่ แล้งแบบนี้ทุกปีจ้าพี่น้อง บ่เคยคือต่อหยังได้เลย หน้าฟ้าหน้าฝน สิมีฝนเฉพาะช่วงเดือน 9 เดือน 10 พู้นน่ะพี่น้อง เล็งๆ แม่ลำไพจั่งปลูกของได้จ้า เพราะว่าแม่ลำไพรู้ดีว่าบ้านแม่ลำไพเป็นแบบนี้ทุกปี ก็เลยปลูกสิ่งปลูกของได้จ้าพี่น้อง ช่วงนี้นะนี่ ช่วงนี้ก็คือปลูกแล้วก็หดน้ำไป หลายมื้อแล้วจ้า ตั้งแต่รอฟ้ารอฝนอยู่นี่ แล้งแห้งคือเก่า แล้วหดน้ำคือเก่า มื้อนี้บ่ได้หดซ้ำ คิดว่าฝนสิตก บ่ตกซ้ำพี่น้อง ผักแม่ลำไพกำลังเกิดซ้ำจ้าพี่น้องเบิ่ง ก็สิมีทุกสิ่งทุกอย่างจ้านี่ แม่ลำไพสิเอาเมล็ดพันธุ์คละๆ กัน แล้วแม่ลำไพก็สิหยุมใส่เลย อันนี้ดอกส้มจันทร์จ้าพี่น้อง ตัวนี้ดอกส้มจันทร์ อันนี้ก็สิทั้งบวบ ทั้งดอกส้มจันทร์ ทั้งมะระ เบิ่งจ้าพี่น้อง อยู่ในกระถางเดียวกัน <laughs> ให้เขาขึ้นไปโลดจ้าพี่น้อง ให้เขาขึ้นนำกันไปโลด เพราะว่าพืชนี่เฮาปลูกใส่กระถางน้อยก็จริงจ้าพี่น้อง แต่ว่าเขาบ่ได้อยู่เทิงกระถางดอก มีแต่รากฝอยเขา ถ้ารากยึดฐานรากหาความชื้นของเขา คือเขาสิลงใต้กระถางคือเก่าจ้าพี่น้อง คือบ่มีปัญหาจ้า บางคนเพิ่นอาจสิคิดว่าเนาะจ้าเนาะ ปลูกใส่กระถางน้อยๆ เพิ่นสิอยู่บ่ได้ อยู่ได้จ้าพี่น้อง อยู่ได้ รอชมตอนต่อไปจ้า รอชมไปเรื่อยๆ แม่ลำไพสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ จ้าว่า ผลงานสิเป็นแบบใด ทางนี้ก็จะเป็นแตงกำลังเกิดคือกันจ้าพี่น้อง แตงฝั่งทางนี้ แต่ว่าหั้นบ่ทันได้เฮ็ดค้างให้ดอกจ้าพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้แม่ลำไพเฮ็ดซุ้มน้อยๆ ได้ซุ้มหนึ่ง แม่ลำไพว่าสิเฮ็ดไอ้คลิปให้ เมมโมรีบ่ได้ล้างเมมโมรีออก เต็ม อัดก็บ่ได้พี่น้อง แต่ว่าสิเฮ็ดอีกอยู่ดอกจ้าพี่น้อง ซุ้มอื่นก็สิเฮ็ดอีกคือเก่านั่นล่ะ จั่งสิอัดคลิปให้ใหม่ บวบก็งามงาม เบิ่งจ้าพี่น้อง มื้อเช้าแม่ลำไพก็เก็บได้หลายเติบอยู่ เบิ่งหน่วยอ่อนๆ พอกำลังลวกๆ นึ่งแซ่บๆ นี่ล่ะ ยอดก็อัวๆ ซะล่ะ เทิงแม่ลำไพก็อยากตัดยอดเขาออกไปกินอยู่เบิ่ง ให้เขาเหลือหน่อย เพราะว่าเบิ่งแหน่พี่น้อง อวบๆ อวบๆ งามๆ ซะล่ะ เบิ่งดู อวบอวบ อวบคัก ยอดนี่ก็ขายดีเด้จ้าพี่น้อง ขายได้คือกัน สมมุติว่าถ้าเฮาเขาหนาเกินไป เฮาก็เหลือไว้แค่น้อยๆ ยอด เฮาก็ตัดไปขาย ตัดไปกินจั่งซี้ก็ได้ ถ้าเฮากินบ่ทันเนาะจ้าเนาะ กินบ่ทันดอกจ้าพี่น้อง กินบ่ทันแล้ว แม่ลำไพกินบ่ทันแล้ว เริ่มกินบ่ทันแล้วจ้า บวบสองซุ้ม ซุ้มนี้กับซุ้มฝั่งทางโน้นกินบ่ทันแล้วจ้าพี่น้อง บักถั่วกะกระถางบ่เกิดก็มีจ้าพี่น้อง เพราะว่าขึ้นอยู่กับเมล็ดพันธุ์ แต่ว่าแม่ลำไพบ่ได้ตกใจ เพราะว่าแม่ลำไพเก็บ มื้อเช้านี่เก็บเมล็ดพันธุ์ของเจ้าของเองจ้า มื้อเช้านี่เก็บตากแดดไว้แล้ว ถั่วขาวกับถั่วม่วง แม่ลำไพเก็บตากแดดไว้แล้ว แม่ลำไพสิเอาของเจ้าของนี่ล่ะสามจ้าพี่น้อง ต่อไปคือแม่ลำไพสิเก็บเมล็ดพันธุ์ทุกสิ่งทุกอย่าง คือสิบ่ให้ได้ซื้อจ้า สิบ่ให้ได้ซื้อ คือเฮาเก็บเมล็ดพันธุ์เอง เฮาก็ เอาของเฮานี่ล่ะ เพื่อประหยัดต้นทุนจ้ะพี่น้อง เพราะว่าถั่วแม่ลำไพก็ปาน้ำบ่ทันได้ช่วงนี้จ้ะ รอฝน ฝนบ่ตกแม่ลำไพก็ต้องเร่งหด มื้ออื่นเช้าแม่นเป็นจั่งใดครึมๆก็ต้องหดจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้บ่ได้รดน้ำ เพราะว่าเห็นเป็นฟ้าครึมๆคือฝนสิตกนี่แหมพี่น้อง แต่ว่าแตงนี่เกิดทุกกระถางอยู่จ้ะ กำลังชื่นใจ นี่ล่ะคือการเฮ็ดเกษตร การเฮ็ดเกษตรก็สิมีความสุขตรงนี้ล่ะจ้ะ ที่เฮาปลูกไว้นี่ เห็นสิ่งเห็นของเฮาเกิดขึ้นมางอกขึ้นมาก็ได้ย่างได้ชมได้เที่ยวไปเบิ่ง มาเที่ยวมาเบิ่งมาเที่ยวแยง มีความสุขหลายจ้ะพี่น้อง <laughs> เฮ็ดเกษตร มีความสุขหลาย มันกำลังเกิด ถั่วกำลังงามจ้ะ ถั่วกำลังงาม สามแปลงนี่ก็สิเป็นอันขิงจ้ะพี่น้อง แม่น้องไพใส่ขิง ทางนี้ก็เกิดคือกันแล้วจ้ะ เกิดแล้ว ปลูกรุ่นกันมื้อหนึ่ง แต่ว่าก็เกิดเบิดแล้วจ้ะ ถั่ว นี่ก็กำลังงาม แมงลักแม่น้องไพก็ขึ้นหนาตึบเลยจ้ะ เทิงแปลงแมงลักใส่กันจ้ะพี่น้อง เทิงแปลงแมงลักใส่กัน ดินปรุงแบบนี้คือเฮา ข้อดีก็คือบ่ได้รักษาอิหยังมากมายจ้ะ เที่ยวเอาแต่หญ้าแล้วก็รดน้ำให้เขา สิงามเองจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่น้องไพสิได้หาหลักมาสักให้จ้าพี่น้อง ยังบ่ทันเฮ็ดบ่ทันแล้วปานใด ปลูกไปนำเฮ็ดไปนำ เทิงเคลียร์พื้นที่ไปนำจ้า เคลียร์พื้นที่ตรงนี้ มื้อนี้แม่น้องไพเฮ็ดได้ซุ้มหนึ่งน้อยๆ ตรงนี้แม่น้องไพเอาพริกหยวกใส่จ้าพี่น้อง พริกหยวกใส่ หยวกใส่ทางข้างนี่ก็ปลูกสามไม้อีกก็สิปลูกทุกแนวคือกันล่ะจ้าพี่น้อง คือเก่าล่ะ เหน็บไปมานึ่งครึ่งพืช อันใดขึ้นก็เอาอันนั้นล่ะ มื้อนี้แม่ลำไพเฮ็ดได้ซุ้มนี้จ้า ซุ้มน้อยๆ <laughs> ซุ้มน้อยๆ น่ารักน่ารักนี่ แม่ลำไพว่าสิเอาฟักหอม เพราะว่าเก็บมาได้หน่วยหนึ่ง เก็บเมล็ดได้จักประมาณจัก 10 กว่าเมล็ดนี่ล่ะ เขาสิเกิดบ่บุ แต่ว่าแม่ลำไพสิเฮ็ดไว้ สิเพาะไว้เทิงไอ้ฟักหอมแล้วก็ฟักทอง เพราะว่าถ้าอันหนึ่งบ่เกิดแม่ลำไพก็สิเอาอันหนึ่งมาใส่ มันสิเสียเวลานะจ๊ะ สิปลูกพร้อมกัน ทางหน้าไปหั่นแม่ลำไพว่าสิไว้ถ้าเฮ็ดแปลงผักจ้ะพี่น้อง ถ้าเฮ็ดแปลงผักแล้วก็ตั้งกระถางยางรถ ก็สิเฮ็ดซุ้ม ซุ้มน้อยๆ อันละ ใส่กระถางยางรถนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง ก็สิเฮ็ดเป็นซุ้มเล็กๆ น้อยๆ เอาเจาะไอ้แจ๊ะไปหั่นนี่ล่ะ แล้วก็เฮ็ดแปลงผักไปนำจ้ะ เฮ็ดแปลงผักไปนำ เพราะว่าเป็นซุ้มหลายหลายกะ หลายๆ กะบ่บังดอกจ้าพี่น้อง กะบ่บังแสงดอก เพราะว่าก็สิตัดแต่งใบออกคือเก่า กะคือประมาณพวกนี้ล่ะจ้ะ พวกนั้นล่ะ เขาขึ้นหนาๆ จักหน่อยแม่ลำไพก็สิมาตัดใบตัดหยังแต่งใบออกให้เขาโล่งๆ บ่ให้เขาบังแสงจ้ะ เกิดเบิดแล้วจ้าพี่น้องสิเกิดรุ่นหมู่เฉพาะไอ้บวบจ้า บวบหอมนี่เกิดช้าอีหลีจ้าพี่น้องประมาณ 15 มื้อพู้นเดะพี่น้องบวบหอมตามที่แม่ลำไพปลูก ประมาณ15 ถึง 20 มื้อ จั่งค่อยเกิด โดนโดนคักอีหลีจ้า ถึงแม้นว่าเรามาน้ำไว้คืนหนึ่ง เรามาปลูกก็เกิดช้าคือเก่าจ้าพี่น้องบวบหอม เพราะฉะนั้นแม่ลำไพจั่งใส่เบิดซุอันซุแนวใส่ถั่วใส่ ไอ้บวบเหลี่ยมแล้วก็ใส่ถั่วใส่แตงใส่สับๆวางกัน คือได้อย่างเสียอย่างถ้าอันหนึ่งบ่เกิดก็คือเราบ่ได้เสียเวลารอเวลาท่าเพิ่นบ่ได้เสียเวลาสาบใหม่จ้าพี่น้องอันใดเกิดก่อนก็ให้อันนั้นงามก่อนประมาณนี้จ้ะ งานซุ่มโซนทางนี้แม่ลำไพก็คือสิ พอส่ำนั่นล่ะจ้าพี่น้องส่ำเฮ็ดซุ้มน้อยไว้นั่นล่ะแต่ว่าก็สิเฮ็ดซุ้มแบบ ก็สิเฮ็ดเป็นซุ้มน้อยๆแน่ๆเอาจ้าพี่น้องซุ้มแบบใส่กระถางเอาประมาณนี้ล่ะ เพราะว่า หลายแล้วซุ้มไม้ไผ่แม่ลำไพก็ร่อยหรอลงไปนำ <laughs> ตัดไม้ไผ่ เก็บคิงจ้าพี่น้อง <laughs> ตัดไม้ไผ่ผ่าไม้ไผ่หลายก็เก็บคิง บุกงานบ่ได้คือแต่กี้จ้าแต่ก่อนแต่กี้ปีสองปีก่อนก่อนแรกๆเคยแต่เฮ็ดมาใหม่ๆโอ้ยจั่งแม่นบุกคักบุกแหน่ ช่วงนี้ก็คือเฮ็ดสะสมเอาจ้าพี่น้อง เฮ็ดสะสมเฮ็ดสะสมไปเรื่อยๆเก็บเล็กผสมน้อย สิไปเฮ็ดบึ้มบึ้มบึ้มเทื่อเดียวคือ สมัยลงมาตอนปีที่แรกลงมาเฮ็ดเกษตรใหม่ๆบ่ได้แล้วพี่น้องกำลังบ่มีแล้วจ้ากำลังลดน้อยถอยลงแล้วก็เลย เฮ็ดผ่อนๆลงแหน่ พาพี่น้อง ชมบรรยากาศยามมื้อแลงจ้าพี่น้องชมบรรยากาศยามมื้อแลงก็บ่มีอิหยังมากมายจ้าพี่น้อง เพื่อเป็นแรงบันดาลใจเพื่อเป็นกำลังใจจ้าให้พ่อแม่พี่น้องผู้มีใจรักในการเฮ็ดเกษตรได้ สู้ต่อไปจ้าพี่น้อง ในช่วงนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีเนาะจ้าเนาะฝนใหม่ฟ้าใหม่มาแหน่บ่มาแหน่ก็พอดีกับเราปลูกของฝนสิบ่ได้มาฆ่ามาทับจ้าพี่น้อง ธรรมดา ถ้าเรา ปลูกถ้าเรา ปลูกช่วงฝนเร่งๆคักๆอะปลูกยากจ้าพี่น้องปลูกยากอีหลี เมล็ดแตก บ่เกิด ปลูกยากช่วงนี้เป็นจังหวะเป็นโอกาสที่ดีเนาะจ้าพี่น้องเร่งปลูกถ้าผู้ใดสิปลูกก็เร่งปลูกจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่ลำไพก็ได้ซุมนี้ล่ะ มื้ออื่นแม่ลำไพก็สิเริ่ม จั่งสิเฮ็ดใหม่จ้าพี่น้องเฮ็ดไปข้างหน้าตรงนั้น พื้นที่บ่หลายแต่ก็สิพยายามตกแต่งจัดสรรให้มันลงตัวจ้าพี่น้องคือบ่ให้พื้นที่เรามันว่างหลายถ้าว่างหลายเราก็สิได้เอาหญ้าเอายูเทิงเสียเวลาถิ่มแล้วก็ได้เอาหญ้าเอายูจ้าพี่น้องพยายามจัดสรรพื้นที่พยายาม ปลูกลงไปยัดลงไปหม้องใดพอลงได้ก็ลงไปเฮ็ดไปจ้า บ่ให้พื้นที่ว่างเปล่าเอาพื้นที่ว่างเปล่ามันเราสิได้เอาหญ้าหลายเหลือไว้แค่ทางย่างก็พอจ้าพี่น้องเหลือไว้แค่ทางเดินก็พอละ สำหรับคลิปนี้แม่ลำไพก็กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องป้องปายเด้อจ้าเด้อที่เขามารับชมที่เขามาติดตามช่องทำเกษตรแม่ลำไพจ้าสำหรับคลิปนี้แม่ลำไพก็สิขอจบไว้เพียงแค่นี้จ้าพี่น้องค่ำแล้วจ้าสิบ่เห็นหุ่งแล้วจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ